Pre Honeymoon สวยมากนะคะ I love you.
ไก่นี่ก็มีทุกที่ corn dog ก็มีทุกที่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
AomOam Channel
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไป
โตเกียวนะครับ
อันนี้คือ corn dog นะคะ ของลอสันแต่เหมือนของเซเว่นอร่อยกว่าความรู้สึก
จริงเหรอ
อืม เดี๋ยวไปดูกันว่าโตเกียวที่เหลือเราจะทำอะไรบ้าง แล้ววันนี้เป็นวันวาเลนไทน์ด้วยนะคะเดี๋ยวให้ดู
ใช่ใส่ธีมสีดำเข้ากับวันวาเลนไทน์
สุดๆไปเลย เดี๋ยวย้อนให้ดูว่าวันวาเลนไทน์ล่วงหน้าหนึ่งวันพี่โตซื้ออะไรให้ออก
โอเค
ไปดูกันจ้า พรุ่งนี้วันวาเลนไทน์นะคะ เป็นปีแรกในฐานะสามีและภรรยา คุณสามีได้ซื้ออะไรให้หนู
ช็อกโกแลต
ลิงช็อกโกแลต ที่ให้หยิบเอง เลือกเอง นี่เดี๋ยวให้ดู For Valentine Gift แต่ดีบอกรักหนูยัง
I love you
เยอะไหม นี่ช็อกโกแลตสำหรับวันวาเลนไทน์ที่ daddy ซื้อให้
นี่ของพี่โต นี่ของเอิญ
ดูปลาไหลที่สั่ง ยาวขนาด อือหือ มื้อแรกที่โตเกียวนะคะ หลังจากที่มาจากคารุอิซาวะเรามาทานซูชิโนมิโดรินะคะ เป็นแบบยืนนะ มันมีหลายสาขาเลย แต่ว่าเรามาสาขานี้เพราะมันไม่ปิดตอนกลางวัน
ใช่
เพราะตอนนี้จะบ่ายสามแล้วนะคะ
ถูกต้อง
แล้วก็เมื่อกี้เห็นไปแล้วว่า daddy สั่งอะไรบ้าง เยอะมากเพราะหิวใช่ไหม
ใช่
หนูก็หิวเหมือนกัน
จริงๆอยากสั่งเก้าอี้
อยากสั่งเก้าอี้นี่แล้วก็ daddy เบียรุมาด้วยนะคะ เป็นยืนแบบนี้ อืม ใช้มือก็แล้วกัน
จิ้มก่อนสิไม่จิ้มเลยเหรอจ๊ะ
จิ้มแล้ว
อืม
หิวมาก
อร่อยไหม
อืม
จำความรู้สึกเหมือนที่ไปกินตอนที่ยืนอยู่ที่สนามบินซัปโปโร อร่อย
อืมตอนนั้นอร่อยกว่านิดนึง
อืม อันนั้นสดกว่านิดนึง
อืม
อันนี้เขาหั่นไว้แล้ว สั่งเพิ่มใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็สั่งหอยสังเพิ่ม
สรุป ที่อินเดียเบี้ยว
ทูน่าแล้วก็อูนิกับไข่ปลา
แล้วก็สั่งเบียร์เพิ่มด้วย ฟิน
เขาเป็นตู้กดแบบพอดีเขาจะฟองกับไอ้นี่ปริมาณสวยงาม
อืม จริง นี่นี่ก็ฟินนะคะ ฟินไหมคะเอิญ
ฟินมากกินประมาณสิบคำได้อิ่มเลยอันนี้อร่อยมากเลยปลาไหล
คนคนนั้นก็ฟินนะคะนั่นน่ะ เรากลับมาเอาอะไรคะ
ปากกาจ้ะ
เรากลับมาเอาปากกานะคะ ใครยังไม่ได้ดูข้อมูลไปดูใน episode แรกของโตเกียวได้นะคะไหนดูดิ สวย หนูน่าจะทำของตัวเองด้วยรู้งี้
เอาปะนี่ไง
สวย ถูกใจไหม
ถูกใจ
มีชื่อตัวเองด้วยไหนให้เขาไหนดูชื่อ
โอเค
นี่ เรามาอยู่ในกินซ่าซิกนะคะ ซึ่งมันจะเป็นขายของแบรนด์เนมต่างๆ แบบเยอะมากเลยในถนนกินซ่า แล้วก็นี่เขาจัดเป็นแบบน่ารักมาก เป็นแมว แล้วก็เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะว่าคุณผู้ชายได้อะไร เดี๋ยวมาหยุดตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวดีโชว์ส่วนหนูนั่งคอยหนูเหนื่อยแล้วนะคะ
นี่ครับ
งงอะดิว่าคืออะไรหนูก็งงตอนแรก
เท่มากเลย เอาไว้ที่โต๊ะทำงานใช่ไหม
ตอนแรกคิดว่าคือเกลือกับอะไรนะพริกไทย
พริกไทย
เออมีสองอัน
พอเราเซ็นงานใช่ไหมเราก็หยิบปากกาออกมาอย่างเงี้ยแล้วก็เซ็นงาน เวลาเก็บก็แค่วาง
มันดูดลงไป
ว้าบอย่างนี้เลยเท่มากครับ
คือคุณคนชอบอะไรที่เป็นกับเครื่องเขียน
อ่าเอาไปวางโต๊ะทำงานนะครับ
นะคะก็จะเห็นนี่ปากกาสองแท่งแล้วในทริปนี้ไปแล้วก็ไปเดินเล่นกันต่อ
แทนที่ตั้งอันใหม่
คือถ้าใครชอบของแบรนด์เนมต่างๆ ก็คือสามารถมาที่ห้างกินซ่าซิกได้เลยนะคะ คือเขามีแบรนด์หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบ Alaïa The Row Van Cleef คือแบรนด์เยอะมากจริงๆนะคะ ที่นี่ Alexander Wang อะไรเงี้ย Dolce Gabbana Givenchy ต่างเอยอะไรเอยก็คือมาดูได้ที่กินซ่าซิกนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่
ชินจูกุนะครับ
ชินจูกุ
ดูสภาพ
นั่ง เจ อาร์ มาคือคนเยอะมากเพราะมันเป็นช่วงเวลาที่เขาเลิกงานพอดีคือโดนเบียดแบบ
ใช่เราก็ไม่รู้
หนูไหลพรืดเลยคือเขาออกแล้วก็โดนผลักออกไปเรายืนไม่อยู่เลยเดี๋ยวนี้เกือบ
อบอุ่นมาก เป็นวาเลนไทน์ที่อบอุ่นมาก
เกือบเป็นลมนะคะวาเลนไทน์ที่อบอุ่นมากเรากำลังจะทานเรากำลังจะไปทานโมโม่พาราไดซ์ทุกคนบอกว่าเมืองไทยมีเราจะกินทำไมนะก็คือเราก็ไม่รู้เหมือนกันพ่อแม่กับพี่ออกมาแล้วบอกอร่อยแล้วเห็นคนรีวิวว่ามันไม่เหมือนเมืองไทย
อ่ะข้ามไปด้วย โมโม่โมโม่ <laughs> เออ
เราก็เลยอยากมาลองว่ามันไม่เหมือนเมืองไทยจริงไหมจะมารีวิวให้ทุกคนดู
ครับ
ใช่แล้วก็ในเกมเพียบเลย
ใช่ นี่ปาจิงโกะนะครับ
มีไฟตกเกมไอ้ที่เป็นตู้ตู้คีบตุ๊กตาแต่เล่นทีไรไม่เคยได้เสียเงินทุกที
เออ เดี๋ยวไปไปเล่นดีกว่า ได้ได้คลิปที่แล้วมีถ่ายตอนได้ไว้นี่
เออปีที่แล้วมีได้กุ้งเทมปุระตัวเล็กๆนะคะของปีที่แล้วย้อนดูได้นะคะไปเดินเล่นกันสองข้างทางจะมีอะไรคะเดี๋ยวดีอธิบาย
บ๊ายบาย ก็จะมีร้านอาหารแล้วก็มีเอ่อเสื้อผ้าแล้วกัน
ร้านอาหารเยอะมากเนาะ
ใช่ใช่แต่ร้านอาหารเยอะมาก
ดู โซโอ้โห
เนี่ยแบบที่พี่ชอบเลยเนี่ย
เฮ้ยของทอดปะไม่ใช่
ไม่รู้เห็นเขาถือเบียร์
<laughs> หอมมากเลยหนูหิวแล้วอะพอเรามาเขามีกัปตันอเมริกาพอดีเลยนะคะเดี๋ยวแปะภาพไว้ให้ดูแบบเราสามารถถ่ายรูปได้
แล้วก็ได้ของแถมมาด้วยนะครับ
คืออะไรก็ไม่รู้
มาร์กหน้ามั้ง
ไม่น่าใช่นะ
มาร์กหน้าแดงอะไรเงี้ย
อ๋อ cinema อยู่นี่ ไอแม็ก อ๋อเขาก็เลยแบบโปรโมท
เดี๋ยวแปะรูปที่เราถ่ายให้ดู
แต่รู้อะไรตลกดีตอนนี้ถึงร้านโมโม่พาราไดซ์แล้วนะคะเขามีสองสาขาเนาะใช่ไหมแต่เรามาอีกสาขาหนึ่งแถวชินจูกุแล้วก็เขามีทั้งหมดสี่คอร์สให้เลือกนะคะเดี๋ยวเรามารอดูเนื้อกันนะคะทุกคน
เย่
More
เนื้อหมูโอเค
Okay.
เนื้อกับหมู
เนื้อกับหมู
More,
เออฮะ
โอเคเนื้อกับหมู
more, okay. And then you can call me to order.
โอเค
Okay. You can also order rice, udon, Chinese noodle rice.
เขาก็จะมีเขียนผักมาแบบนี้นะคะให้เราได้เลือกซึ่งถ้าสมมติว่าเราต้องการเนี่ย
ที่เราแชร์แบบ
เราก็จะ enough ก็คือไม่เอาวางบนโต๊ะถ้าเราต้องการเราก็จะหมุนอันนี้วางบนโต๊ะนะคะเขาก็จะเขียนมาหาเราสิ่งที่ควรสั่ง
แล้วมันต้องคนละอันเลย
ตอนแรกไม่เชื่อเว้ย
นะคะเป็นแบบ ห้าพันห้าร้อยพอแล้วก็เนื้อที่ควรสั่งคือ chuck roll กับเซอร์รอยนะคะดีมากๆส่วนหมูเนี่ยก็อร่อยเหมือนกันไม่ได้มันเยอะมากเท่านะแล้วก็น้ำจิ้มที่ต้องสั่งนะคะเขาจะเขียนใน
พอไปกินกับคนที่ ใช่ ใช่โคตรดีเลย โคตรดีว่ามันน่าทานมันหนัก ใช่ มันเหมือนแบบทำได้ทำ แกร็บมันไทย
อันนี้คล้ายๆน้ำพริกไข่ปูอะเผ็ดๆอร่อยมากเลยอะคือสิ่งที่ควรสั่งมากๆคือสามอย่างเนี้ยคือต้องสั่งถ้ามาแล้วก็รู้สึกว่าแนะนำว่ามาเพราะไม่เหมือนที่เมืองไทยนะคะเนื้อเยอะกว่าน้ำจิ้มเยอะกว่า
ตอนแรกกะจะเป็นก้อนหรอก
บริการหรืออะไรเงี้ยคนละแบบกัน อันนี้ดูมีความพรีเมียมกว่า แล้วก็ราคาพันกว่าบาทถือว่าโอเคมากค่ะทุกคนแนะนำโมโม่พาราไดซ์ค่ะ
ต้องจุ่มลงไปต้องจุ่มลง
เขาจะเป็นคนทำให้เราเลยนะคะ นี่ แล้วข้อดีก็คือมันจะมีที่กรองเห็นปะ เพราะเราจะได้กินแบบแห้งๆจริงๆ นี่
อืม
<laughs> อาริกาโต เย้ วันนี้นะคะกว่าจะเริ่มวันก็คือเกือบจะบ่ายโมงแล้ว มาดู outfit วันนี้เราแต่งคล้ายๆกัน เป็นโทนแบบใกล้ๆกันอยู่ อืม เราจะไปไหนคะ
ชินจูกุจ้ะ
ใช่ เราจะไปชินจูกุกัน หนูจะไปร้านชาเขียวด้วย แล้วก็พี่จะไปช้อปปิ้งดู Book Off หาของกินที่นู่น
Yes
วิวนี้หล่อ มาก
Let's go.
เรามาทานร้านโคเมราคุนะคะ อยู่ตรงชินจูกุ station ใต้ เจ อาร์ มันก็คือเป็นชาซูเกะนั่นเอง ก็คือเป็นข้าวด้ง แล้วพอกินเกือบหมดครึ่งหนึ่งเราก็ใส่ซุปเข้าไป แล้วก็จะเป็นข้าวต้มเนาะ เดี๋ยวให้ดู น่าทานมาก ทุกคนน่าทานไหมที่ร้านที่รักเลือก
เราอยู่กันสองคนแล้วนะคะ เพราะว่าเอิญกับวินกลับแล้ว เราเลยไม่มีรูปคู่กันเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้นะคะ เราเลยมาที่ Photomatic นะคะ มาถ่ายรูปคู่กัน ถ่ายเองเห็นปะ แต่เราได้รูปคู่แล้วมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไร เฮ้ย หนูชอบแบบนี้ แทนแทนแทนถ่ายเสร็จแล้วนะคะแต่แดทั้งหมดแปดช็อตแต่ให้เลือกออกมา นี่โตเกียวรูปคู่มาแล้วจ้า
ร้อนมากจากข้างใน
เออเกือบเป็นลมเจ็ดร้อยเยนเจ็ดร้อยเยนได้ของ
เจ็ดร้อยเยนนะครับก็ร้อยกว่าบาท
มื้อเย็นวันนี้นะคะ เรามาทานร้านป้าคืออ่านไม่ออกแต่ว่าทุกครั้งที่เรามาชินจูกุอ่ะจะเดินผ่านร้านนี้ตลอดแล้วก็ไม่เคยเข้าเลยนะคะ แต่วันนี้ได้ลองเข้าแล้วคืออาหารเป็นเหมือนแบบ home cook ทำที่บ้านคุณป้าทำแล้วก็เดาว่าคุณลุงน่าจะเป็นคนทำข้างล่างคุณป้าทำทุกอย่างคนเดียวข้างบนนะคะ
อืม อ่า
แล้วก็ร้านเนี้ยอยู่ใจกลางชินจูกุเลย ซึ่งแปลกมากเปิดมา สี่สิบเอ็ด ปีแล้ว แล้วเป็นร้านเก่าแก่มากที่
นี่ครับ ตรงข้ามห้าง New Man New Woman
เออ
New Old Man
แล้วคือนี่แต่ที่พามาดู คือตั้งแต่แบบอย่างเงี้ยดูดิภาพอะแล้วเป็นร้านเดียวที่แบบเก่าแก่แล้วยังอยู่ได้แล้วในร้านนะคะ No phone zone ทุกคนนั่งกันเงียบมากแล้วก็ไม่กล้าพูดก็กลัวเดี๋ยว
ไม่รู้ว่าป้าดุเปล่า
หรือว่าป้าดุหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยคือทุกคนนั่งเงียบมากแล้วเขาก็มีป้ายด้วยนะว่าเข้าไปหนึ่งคนต้องสั่งอย่างน้อยคนละหนึ่งอย่างรวมถึงถ้าช่วงไหนคนต่อคิวเยอะอะห้ามนั่งดูทีวีนะจ๊ะเหมือนเธอต้องรีบกินเธอต้องรีบออกไปแต่ถามว่าอาหารอร่อยไหมอร่อยคือข้าวแกงกะหรี่พี่ก็เป็นแบบบ้านๆความเป็นญี่ปุ่นข้าวหมูของหนูก็อร่อยคือเดาว่าไอ้กะหล่ำที่เขาหั่นอะคือเขาหั่นมือเขาไม่ได้ใช้เครื่อง
บ้านมากอ่ะคือบ้านมาก ใช่ใช่
คือเป็นแบบนั้นเลยก็รู้สึกว่าถ้าใครกินอาหารง่ายๆหกร้อยบาทคนละสามร้อยบาทอย่างเงี้ยเออมาลองได้นะแปลกดีก็อร่อยดีนะคะทุกคน
ใช้ได้นะนี่เมนูนะครับไหนดู
ใช้ได้แต่ไม่รู้ชื่ออ่านไม่ออกจริงๆต้องขออภัย
ครับ ตรงข้ามห้าง New Old Man นะครับ เป็นตึกใหญ่เลย อยู่โซนอย่างนี้เลย เป็นร้านเดียวที่เก่าจนแบบ
ร้านเดียวที่เก่าแล้วอยู่ได้ก็เลยคิดว่าเราคนเข้าตลอดคนเข้าเยอะมากคือน่าเป็นร้านขายดีมีแต่คนญี่ปุ่นไม่มีนักท่องเที่ยวเลย
งงๆ <laughs> ใช่
Good morning นะคะ วันนี้เป็นวันที่หนูตื่นเต้นมาก เพราะว่า
ครับ เริ่มต้นทริปวันพาเมียเที่ยวนะครับ เป็นทริปที่พี่วางแผนเอาไว้
ใช่ พี่โตวางแผนทุกอย่างเลยนะคะ ก็คือเราอะทิ้งโรงแรมคืนที่โตเกียวสำหรับคืนนี้ และพี่โตก็จะพาออกไปนอกเมืองนะคะ ซึ่งออกมาก็ไม่รู้ว่าต้องไปทำอะไรบ้าง คือก็เก็บเสื้อผ้านี่ในกระเป๋า
มีงานหนักมากครับ ไม่รู้เก็บอะไรมาคืนเดียว
เดี๋ยวรอดูนะคะว่าจะไปที่ไหนทำอะไรกินอะไรบ้างตื่นเต้นมาก เพราะปกติเป็นคน plan เองทริปนี้ที่แล้วเป็นคน plan ให้
ใช่ อันนี้ตื่นเต้นเหมือนกันยังไม่รู้เลยทำอะไร
ก็คือเราอะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเหมือนตัดพี่ตัดสินใจเมื่อวานตอนเช้า แล้วพี่ก็กดจองเลยระหว่างที่เรากินอาหารที่เป็นชาซูเกะอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็เดี๋ยวมารอดูกันนะคะ ของขวัญวันวาเลนไทน์โดย Daddy ขึ้นมาแล้วนะคะบนบัส เราได้สองที่สุดท้ายพอดีเลยเราค่อนข้าง last minute ในการจองนะคะ ตกเท่าไหร่นะคะที่รัก
เที่ยวละประมาณ สามพันเยน
ต่อคนใช่ปะ
หกร้อยบาท อืม
หกร้อยบาทต่อคนดีมากเราเดินทางกี่ชั่วโมงเนี่ย
สองชั่วโมง อือฮึ
เราจะไปถึง
รถไม่ติดก็ไว
สิบโมงครึ่งนะคะที่นู่นเจอกันที่นู่นนะ คนมาถึงแล้วด้านหลังคือภูเขาไฟฟูจิแบบชัดมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่รู้แผนเลยคือตอนนี้เดินตามคุณสามีอยู่นะคะ ถามเขากันว่าเราจะไปไหนนะคะ ตอนนี้สิบโมงครึ่งพอดีจะบอกว่านี่ข้างหลังชัดมาก สวยมากแล้วเราก็จะมานอนที่นี่คืนหนึ่งนะคะ นอนที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรารอไปดูพร้อมๆกัน มาไหนคะมาทำอะไร
เช่าจักรยาน
เช่าจักรยานขี่ไม่เป็นสองล้อทำไม่เป็นนะคะ ก็เดี๋ยวซ้อน
เฟลละเขาห้ามซ้อน
คุณผู้ชาย จริงเหรอ
เขาเขียนไว้อยู่
โอ้สุดท้ายก็คือไปถามสองร้านเขาไม่ให้เช่าจักรยาน เพราะว่าเขาห้ามซ้อนนะคะ ซึ่งอ๋อมอะขับจักรยานสองล้อไม่เป็น ก็สงสารคุณผู้ชายนะคะ ตอนแรก plan ก็เดินนะคะ เดี๋ยวหาต่อว่าจะทำอย่างไรต่อไป ก็ตอนนี้เดี๋ยวคิดว่าไปหาอะไรทานก่อนแต่ดิจะพาหนูไปทานอะไรคะ
กุ้งแล้วกลับโตเกียว
ฮะ กินกุ้ง
<laughs>
กุ้งทอดใช่ไหม
Yeah.
เดี๋ยวพาไปดูกันว่าร้านจะเป็นอย่างไรอ๋อมก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะบอกว่าวิวสวยมากเลยที่ร้านที่ร้านมายืนนี่ดิ มาแล้ว อันนี้ของคุณผู้ชาย ของหนูมาแล้วมาเป็นแบบปราสาท ชึบ ชึบ วากิว ข้าว อืม
สุดท้ายเราก็เลยต้องมาโดยบัสนะคะ เราซื้อตั๋วเป็นเหมือนแบบมันมี green line red line and blue line ก็แล้วแต่ที่ว่าจะไปไม่เหมือนกัน เราก็มา red คือใกล้ๆก่อน ก็คือคนละสามร้อย
ใช่ครับ
บาท หนึ่งพันห้าร้อย เยน แล้วก็นั่งแต่ stop หนึ่งมาถึง stop ยี่สิบ เราก็ตัดสินใจว่าเราจะมา stop ยี่สิบ ก่อนนะคะซึ่งทุกคนก็ตัดสินใจเหมือนกับเราหมดเลย
เจียแล้วก็นั่งย้อนกลับไป <laughs>
สวยมากนะคะ I love you
สวย นี่สวนสวย
หนูก็คิดว่าสวนมันจะเยอะกว่านี้
มันคือสวนอะไรล่ะเนี่ย
สวนอะไรก็ไม่รู้ดอกไม่โตไงแต่สวยมากเลยแต่คนเยอะมากเลย
อืม ก้อนหินนะ
จุดนี้คนเยอะสุดเลย
ฝังคนมั้งเนี่ย มีชาชี่อยู่ข้างล่าง
กินไอศครีมครีม thank you แล้วดูวิว โอ้โห ชิลมาก นี่ขอดูของดีหน่อย จุดเมื่อกี้จุดที่ ยี่สิบ คนเยอะมากนะคะ เราก็เลยย้อนกลับมาที่จุดที่ สิบแปด ไม่มีคนเลย มีแค่หนูและพี่ พี่หันหน้ามาหน่อย นี่ ไม่มีคนลงเลย และภูเขาไฟฟูจิเป็นของเรา เย้ ชิลไหม ชิลสุดๆ ดูดิ เรามาถึงจุดที่
ไป
สิบเจ็ด แล้วที่หนูอยากทำก็คือ Swan Boat นะคะ สองพัน เยน นี่แล้วก็แต่ถ้ากลับมาไม่ได้ เขาจะ rescue จะเสียค่า rescue สามพัน เยนนะคะทุกคน แต่ไงเราก็กลับมาได้อยู่แล้วนะคะ ชิวๆ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศ นี่ ชิลมากอ่ะ ว้า คุ้มค่า สวยอ่ะ
จริงอยากได้เป็ดเหลือง
นี่ ในนี้มีแค่เรา
อยากได้เป็ดเหลืองมากกว่า
นี่เป็ด เป็ดเหลืองออกมาแล้วใช่ไหม
เออ
ชิลมากนะคะ แนะนำมากๆว่าให้มาปั่นเป็ดเนาะแต่ดีว่าชิลเนาะ
ชิวฮะลม
แล้วเราก็เห็นภูเขาไฟฟูจิที่แบบ ไม่ซ้ำกับใครอ้าวโดนบัง
โดนบังครับโดนบัง
นี่
ก้มต่ำหน่อยเออ
เอ
นี่
อ ไม่ซ้ำไม่มีใครเลย นี่ pre honeymoon not honeymoon นะคะ ยังไม่ real pre เฉยๆนะคะทุกคน ดูผมพี่ดิ ดูผมหนูด้วย <laughs> เต็มเลย มันเห็นเรา มันมาเต็มเลยอะเดี๋ยวดี มันหิวอะดูรู้เลย ฮ่า
แขนตึงมากเลย
ง่วงเลยจะหลับแล้วอะ
แขนตึงมากเลย เจ็บเจ็บเจ็บ ชิลมากอากาศดี
ชิลมากเดินอยู่ในอุโมงค์นะคะ ที่รถขับผ่านที่เขาเจาะทะลุภูเขาใช่ป่ะเดี๋ยวนี้
ใช่แล้ว
นี่เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู
เขาวางรอยช็อกตามรอยร้าวอ้าว
กำลังเดินทางเข้าโรงแรมแล้วนะคะ เดินไม่ไหวแล้วก็เลยเรียกแท็กซี่ไปส่ง
ของเราหนัก
ใช่ เพราะเรามีของที่ค้างคืนหนึ่งด้วยนะคะ กระเป๋าค่อนข้างหนักเลย ถึงโรงแรมแล้วก็เดี๋ยวค่อยออกมากินข้าวนะคะ
ในมื้อเย็นนะครับ
อยู่กลางทุ่งนา ไม่ใช่อยู่กลางอะไรเนี่ย
จะไปกินร้านไก่ย่าง
คนก็
แล้วก็
รถก็เข้าไม่ได้
รถก็เข้าไม่ได้ นี่
ดูดิ
ไม่รู้ไปไหน
เอ้ย
Google หลอกหรือเปล่าก็ไม่รู้ไปดูกันว่าจะถึงจริงๆใช่ไหม
เออ ที่รักหาบอกว่าร้านนี้กี่กี่คะแนนนะ
สี่จุดเจ็ด นะครับ เขาบอกว่าเป็นร้านปิ้งย่างที่คะแนนเยอะที่สุดของแถวนี้
คือหนูหิวมากตอนนี้ ดูดิ ที่ที่เรามา ยังไม่ถึง ไหนอะควันออกปากแล้ว แล้วดู ดูทาง โอ๊ย โอ้โห เต็มเต็ม
อะไร
โครน อันนี้ปะ
ตั้งอะไรอยู่ในนี้เนี่ย
ชื่อร้านว่าอะไรที่รัก โห อยู่ตรงเนี้ย ใครจะไปรู้อะดูดิ
โทริโกะ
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 อะ จะได้กินไหมเนี่ย
เพิ่งเปิดเองเขาเขียนว่า
ไก่สูตรพิเศษไม่มีหมูหรือชิมไก่ดิบครั้งแรกในชีวิตปกติไม่เคยกิน แล้วก็ร้านนี้นะคะต้องจองโชคดีมากเหลือโต๊ะสุดท้ายไม่แล้วมีคนค่ะแต่เราเขาไม่ได้กินแล้วเราไม่ได้จองไงเราไม่รู้แต่ว่าเป็นร้านดังจริง
อืม ครับ
แฮม
นะ
เป็นยังไงคะกินไก่ดิบ
ก็ไก่ดิบอ่ะ
เนี่ยเขาให้กินดิบๆเลยอ่ะ
เดี๋ยวย่างดีกว่านะ
ย่างนิดนึงก็ยังดี
เขาบอกเป็นแฮมไก่ไงตอนแรกอะไม่รู้ว่ามันจะสุกมาดิบๆนี้เลย ลองดูดิยังดิบแบบ
เห็นดิฉันไหม ทานเสร็จแล้วนะคะ อร่อยดีเดี๋ยวต้องจองนะคะ ถ้าใครไม่จองจะไม่ได้ทานนะ แล้วก็ร้านเนี่ยออกมาก็เป็นแบบนี้ค่ะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าจะไปยังไงต่อ อันนี้มืดมาก ระหว่างเราทานอยู่คนเดินมาเยอะมากเนาะ แล้วก็ไม่ได้กิน เราโชคดีมากเพราะเราเป็นสองโต๊ะสุดท้ายนะคะ
จริงๆไม่ใช่โต๊ะเรานะเขาให้
เออเขาให้เพราะมันมีคนที่จองมาสองทุ่มเราเลยได้โชคดีมาก โอเคทุกคนเดี๋ยวเดินก่อนมันมืดมากกุ๊กกูมาก โอเคนะ แต่ดีโคตรมืดมองไม่เห็นเลยเลย ออกมาจากร้านไก่นะคะ มาโผล่กันที่ซูชิสายพาน ทุกคนคือจะบอกว่าอิ่มมากนะคะแต่ว่าคุณสามีก็คือยังไหวอยู่ใช่ป่ะพี่อ่ะ
ร้านใหญ่มาก ร้านใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็วันนี้น่าจะเงียบมากคุณลุงอยู่คนเดียวเลย
คุณลุงเก่าคุณลุงดูอายุเยอะมากอะ
เลยช่วยสั่งไปซะเยอะเลย
ใช่
แต่ร้านเนี้ยมาเป็นคู่
นั่นดิ
เลยกำลังช็อกว่าจะกินยังไงวันนี้
แต่ดีเอาข้าวออกแล้วก็เอาปลารวมกันในหนึ่งชิ้น
ต้องบอกลุง
แต่ดีหันมาสิ
สองสามวันนี้กินน้อย
ผอมลงเหรอ หนูมีแต่อ้วนขึ้นแต่ดีก็พาหนูไปไหนคะ
เราจะพาไปร้านย่างเกลือเสียบไม้นะครับ ที่มีที่ไทยที่เปิดดังๆกัน
แต่ว่าอันนี้คือ original
Yeah original ดิเรากินที่นี่เลย
ใช่ หนูเคยกินแล้ว หนูคิดว่ามันคือร้านที่หนูเคยกินตอนเด็กๆ เดี๋ยวลองไปดูกันเราก็จะเอามาย่างแบบนี้นะคะ นี่ใครที่ฉีดฟิลเลอร์โบท็อกหรือว่าใส่คอนแทคเลนส์มาร้านนี้ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่ามันร้อนมาก สามี
หน้าตึงหมดเลย ร้อน
เจ้าพ่อมาร์ชเมลโล่
อร่อยมาก
หวานเจี๊ยบอะแต่ดีชอบมาร์ชเมลโล่โอ้ปิดจบมือนี้คือการที่คุณสามีสั่งมาร์ชเมลโล่มาอะไรด้วยหนูดิคาเฟ่นี้ดีมากเลยนะคะ มองออกไปเห็นวิวภูเขาไฟฟูจิพอดีเลย ติดีชิลมาก มัทฉะลาเต้ with the view อากาศดีมากแต่ว่าหนาว แปด องศานะคะ เดี๋ยวจากนี้เราจะเดินทางกลับเข้าไปโตเกียวแล้วโดยบัสโทคิวเหมือนเดิมนะคะ ไปลงที่โตเกียว Station นิฮอนบาชิ แล้วก็เดี๋ยวไปช้อปปิ้งเก็บตกอีกนิดนึงนะคะ ของของฝากแล้วก็กลับบ้านกัน
ลมแรงมาก
พวกเราชิลมากดูนั่งกัน ดูเป็ด อ้าว หายไปอีกแล้วตัวนั้น ดำน้ำลงไปอีกแล้ว ดูเป็ดถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ อาจจะไม่ได้ถ่ายเยอะมาก เพราะว่ามากันสองคนเป็น pre honeymoon นะคะ ก่อนที่จะ honeymoon จริง เร็วๆนี้ที่ยุโรปนะคะ ยังไงรอติดตามเราทั้งสองคนได้นะคะทุกคน หวังว่าจะชอบคลิปนี้ บ๊ายบาย อร่อยปะ ร้อนๆ วินาทีสุดท้ายเราก็ยังทานอาหารญี่ปุ่นอยู่นะคะ
ก่อนขึ้นเครื่อง
แล้วก็ทริปนี้คือน้ำหนักกระเป๋าเกิน เสียเงินเกิน เจ็ดสิบ โลไปเลยนะคะ พวกเรา แปดสิบ โลไปเลยนะคะ เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ทั้งๆที่ไม่ได้ใช้อะไรเยอะมากนะคะ ก็ตอนนี้นะคะมาถึงสนามบินแล้วนะคะ อีก สิบห้า นาทีจะ boarding แต่เรานั่ง
จริงๆอีกสิบนาที boarding
อีก สิบนาที แต่เรามานั่ง สั่งซูชินะคะ
Thank you.
เป็นซูชิร้านเดียวที่อยู่ตรงนี้นะคะ ก่อนจะถึง gate นั่นเอง boarding เก้าโมงสิบห้า ตอนนี้ เก้าโมงห้านาที อ่ะไปเริ่มค่ะ